ธรรมดาแถวขบวน
ขอบคุณครับ อยู่ใสอยู่ใส ขอบคุณมากๆเป็นภาพอดีตเก่าๆนะครับเป็นพี่น้องแฟนเพลงมีความสุขนะครับลุกขึ้นเต้นแบบพร้อมเพรียงมันมาลุกแพร่
แม่นครับแม่
โอกาสอย่างนี้มันหายากมากที่เราจะ
จ้ะ
ได้เห็นมันว่าฝ่าย
เอามัน
แม่จะพี่แม่จะพี่
เอาน้ำเนี่ย น้ำแม่เราไม่จะไปแล้วบอด
เอา แม่ อันที่แรกว่าสิบท่านออกมาหรอก
เอา ไปยังละ
เปียงน้อง
อีแม่สุกหลานออกมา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 ไม่จะมาไม่จะมา
เออ
ออกมากูก็จักเสียยังกูย่างเวิร์นอยู่บ่เนี่ย จ้าอีหยังโอ้ย โอ้ยไปหัวแล้วหน้าที่ของฉันคือหยัง
เออฮะ
ขนมปังหมูหยองน้ำสลัด โกเบสโกเบสนะจ๊ะ
โอ้โห
เขาเป็นสาวขายขนมปังค่ะ
เป็นสาวขายขนมปังแล้ว
แต่ก่อนขายข้าวต้มมันแล้วก็ต้มโคนค่ะ
เอาฉากได้ดีเฮ้า
นะ
เอาไอ้ไหม
เอาเดียวกันเดียวกัน
เดี๋ยวก่อนบอก
เออ
เดี๋ยวก่อน
พี่น้องแฟนเพลงเห็นนะครับย้อนอดีตหรือย้อนเรื่องราว
แม่เฮีย แม่เฮียหรืออย่างไตเลย
ฮะ
แม่เฮียหรืออย่างไต
อันเดียวกันอันเดียวกัน
อันนี้ จากเนื้อจากอย่างตายหมอนี่ ยังก็พูดออกพูดออกนะ เอาเป็นเพลงเดียวสักกัน
เดี๋ยวผมขอฉากล่ำก่อน
ฮะ เปิดฉากเนี่ย
ฉากล่ำแม่น
แม่นกก็คือบ่เฮ็ดจักสองห่านเนี่ยมันเล่นบ่เข้ากัน
เอาเลย
ผู้หนึงสิล่ำผู้หนึงไอ้ ที่ผมล่ำก่อนก่อนวะ
เอาเป็นผมล่ำก่อนเอาฉากเด็ดก่อน
แม่เลยบ่ได้ปล่อยฉากแม่เรามายืนเป็นพระประธานอยู่
โอเค พอไปยังดอกกูจะเอาเข้าไปก่อนบัดเด้อขอน้ำหลายๆเถอะ
ไป
เดี๋ยวเอาฉากจะเล่นเริ่มจากมองไหนบ่เนี่ย
ไปเจ้าเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดฉากก็ไป
เอาเด้อพี่น้องฟังล่ำฟังล่ำแบบที่นี่ฟัง
ขอน้ำหลายๆเถอะ
โอ้ยกะสิขาออกมาใหม่บ่เนี่ยกะจ้าเสียออกมาเฮ็ดหยัง กะได้มันจะคือหมอลำพี่น้องขันคอยออกมากะเฮ้ในเด้อมันจะคือคนออกมาลำใหม่
อ่ะเดี๋ยวสิลำ
พระเอกหมอลำไม่สูง
โอดใจก่อนทุกทาน เย็นไว้ก่อนอย่าหมุนหันชมผลงานชาวคณะให้อวยมาเวลานี้ นิทานเดี่ยวมาตอนผมลูกแพ้วไรพร กำลังย้อนเข้าเรื่อง หมอลำดีลือกระเดืองเสียงอีสานไม่นกน้อยบ่ถอยท่าเพิ่นสาลือ บ่ได้เห็นแต่ละมือคือสิขาดทั้งใจไกลหรือไกลติดตามชมจงนำหมอลำเลือง
ล่ำเราบ่
มาแล้ว
เอาไปกันนะ
คิดทอดเสียงฝันเห็นหน้า ปูแสดงดารา อยากมาพ่ออีกคือเก่า ติดตามข่าวหาบ่เศร้ารถกับเอาบ่ได้ยานเงินนั้น โป่งบ่ทัน ไว้เด้ แฟน โอ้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  โอ้ยละนา
ประกาศประกาศ เอาผู้ฝากรถเด้อ ผู้ฝากรถ
จ้ะ
รถทะเบียน4รถทะเบียน4 4 4 4
นี่หยังบัด
101นะครับไปเลื่อนรถออกด่วน เอา
แล้ว
นายเพิ่นสิกลับแล้ว
โอเค
หูจักบ่นาย
หูจัก
นั่นล่ะ ประกาศย้ำอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย
รถทะเบียน4 4 4 4สีตับหมู สีตับหมู
พระเอกอยู่หน้าห้างโอ้ยแล้ว
ทะเบียน101ไปโยกรถด่วนตอนนี้ ในห้างจะกลับกทมแล้ว
อ๋อ
ยกประกาศฟังลำเสียแล้วล่ะ
จะเด็ดเพื่อหน้าเบื่อนกำลังเพื่อนน้ำสาวหัวใจหนาวอย่างมีกู อยู่กับพ่อและน้องจะยั่งของเกี่ยวผู้สาว เมื่อนี้บุญบังไฟ แป้งโตผู้ขากระไดเป็นทั้งขี้ น้องไส้ก็ยิ่งกรุงเทพนางก็เนี่ยมันสิเมื่อยเจ้า ผู้กำกับนางก็ยกหันหลัง ถ้าผู้กำกับนางเขาว่านี้กันไกลเราเข้านางอยู่หันหลัง
พอดีจะได้บอกว่าให้อีแม่นั่งก่อนย่านเมื่อย วันนี้อีแม่ก็สิบอก ลูกๆ FC นี่นั่งลงแน่ผู้อยู่ทางหลังเพิ่นบ่เห็น เพิ่นบ่เห็นจะค่อยลุกขึ้นเต้นตอนนี้ให้เขาเรื่องเขาเล่าซะก่อนอ่ะตบมือแน่ตบมือแน่
เอา
ประกาศประกาศ
นี่ยัง
แม่นก หนีออกมาอย่ากวน
อีนี่มันเป็นไม่เรือไม่เมาว่าอีแม่อีนี่จะมา โอ้ยเสียงกับแขนบุษานก่อน อันนี้เป็นทำนองลำลองแบบขอนแก่น โอ้ยคือเหลือเกิน เสียงกีตาร์แหงพ่อแก่กษัตริย์พร้อมเสียงลำลองอ่อนบาน
มันคนละก่อน
ไม่ยังนี่เลย
ชาตินี้สิไปหาไอ้ วงเวียนชีวิต
เอากูได้ก่อนเดียวในตัวดีภาษา โอ้ย อุดมมาถึงบ้าน
นี่ละกำลังสิว่า
นนสำลานบ้านคืออยู่ดีนอ
ไอ้สิฮอดบ้านไปอุดม
โอ้ยมาแห่แล้วใกล้ฮอดบ้านทับทอ แม่นบอก
ควรในเรื่องก่อนล่ำนั่นมีในเรื่องการบ้านนั่น
โอ้ยมาณตอนนี้หน้าที่ของอีดาวสิพา
20
สาวเพื่อนฝูง
มึงจำได้บ่
สื่อดอกใจจืน
มึงจำได้บ่
เอาเจ้าสีซะกูว่าบ่
พ่อหลอดพ่อฟัง
อ่ะ
พ่อหลอดบอกว่า ไม่การบ้าน
<laughs>
นายต้องจำด้วย ฮัลโหล โอ้ใส่สมอง ใส่โปรตีนคิดก็ต้องใส่ โอ้ยอย่าว่าคือจัง
อันสารศาสตร์ไหนโรงเรียนอันใส่อันนั้นคิด
เอาเจ้าสีซะไป
พ่อใส่ระดาว
เชิญ อีหามึงมาหอดบรรลุสัตว์ล้าบ้านกูเลยล่ะเธอ
สำลักละบ่
แม่
โอ้ยกูว่ามือนี้เนี่ยคือสิมวนเนาะบุญบั้งไฟบ้านเฮาน่ะ
ประมวลซื่อๆมึงจะได้เป็นพี่นางกูพ่อมึงละ มึงหูบ่ว่าหน้าที่มึงนี่กูคือหยัง
ไม่หยังอ่ะ
ข้ามึงมาให้ข้ามึงมาให้ไอ้กูเหยียบ
โอ้ย
ก่อนแล้วกูจำไม่ได้กูปฏิภาณมึงมามาพี่ ว้าย
ผู้ใดน่ะ
ผู้ใดก็เหลี่ยมโยมอยู่ปากกองกระถินแท้
ไอ้มึงกินน่ะ
เออ
ซื้อรอแท้
ไปเลยขึ้น
ติดต่อให้กูแน่
ก็ไปติดต่อแล้ว
ไอ้ ดาว
ฮะ
ต้องบอกไทยบอก
โอ้ยเขามาจากกรุงเทพเขาก็บอกไทยแล้วเนาะ
ไอ้
บอกไทยเด้อให้มันเลยนำมุนนำซีเด้อให้มันหอดเจ้าพญาเด้อ
เอา
ไอ้มีเมียไป
บ่ทันได้มีเมียอยู่เดียว
ไอ้มึงยังบ่ทันได้มีเมีย
ว้าย ว้าย
เอาคือสาวแขกแท้แม่นบ่
โอ้ โอ้
ตายแล้วแม่ มึงใส่อารมณ์กันแก
ไอ้มึงยองกู
ย่องว่ามึงคือสาวแขก ว้ายคืออยู่กันละเจิน
โอ้ โอ้
เนี่ยมึงคือหาหมู
เอ๊ ผู้ใดฮันนี่มารอเสด็จ ผู้ใดฮันนี่มารอเสด็จผู้ใดฮันนี่มารอเสด็จโอ้โหผู้ใดเนี่ย อาโหผู้ใดเนี่ย ผู้ใด
เอา
ทีผู้กองเสียแม่ทีมาแต่เอาให้ขึ้นใน YouTube เนี่ยเพิ่น
เอา
เปล่า
สาวแขกไอ้ตัวนี้แม่
ไอ้มึงยองกู
มันคือสาวแขกอีหลี
20 ปีก่อนแขวคือบ่ทันออก
โอ้ยมันเท่าแล้ว
มาพอวันนี้คือแขวออกแล้วเรียมนึง
อายุไรมันก็ต้องธรรมดา
สุยาท่วงกันจังซั่น
มันอายุไร
มันจักปีแล้วเหรอ
20 ปี
แขวออกแล้วเล่มนึง อุ้ย
ไอ้
ออกเพื่อหยัง เอาแขวออกเพื่อหยัง
เบาหวานกินแก้ว
ว้า รับจะได้รับจุดเขียวออกแม่ก็จะรับพักรับเมีย
มาแต่ใสก่อนเนี่ย
มาจากกรุงเทพ
สาวกรุ เท
สาวกรุงเทพ
พ โอ้ย
ไอ้ อย่าว่าจะใช่จะซี่ก็ ไอเป็นยัง ไอเป็นยัง
เอามันจะไหนจะเนี่ย
อีหยังล่ะ
โอ้ย
อีหยังอ่ะ
สมพอมันเขียวอ่ะมันสีทักเทียบเขียว
เจือนเป็นยังไงก็ไม่กูสู้บอกกันรู้เรื่องไปจะเนี่ย
ฮะ กำลังคุยกัน
พูดกรุงเทพนะ
ใช่ก่อน
อย่าว่าจะฉันจะซีเถอะพวกฉันมาจากกรุงเทพเอาผ้าป่ามาบ้าน
นี่ เอ้า
ไอ้มีเมียไอ้มีเมียไป
เว้ย ยังครูรู้อยู่เนี่ย
มีเมียหรือยัง
ยังครูรู้อยู่นี่
คุย
โอ้ย เอ้า
โอ้ยผู้หญิงไงไปบอกมันสั่น
กับเพื่อนตัวนี้
กระเทยค่ะ
อาจารย์ อาจารย์
โอ้
อาจารย์
จะมาจีบวง
อาจารย์
ฮะ
จำดาวก็ได้บอก
ดาวได้อยู่เนี่ย
เอ้าก็อุดมทรัพย์เนี่ย
ฮะ
อุดมทรัพย์
โอ้ยกูส่งไปให้ลำให้เลี้ยงกับพี่พลอยยุ่งเทพ ว่าเสียเป็นเจ้าคนนายคน มึงมาเป็นกระเทยที่วาสนา
ใช่
โอ้ยบักข้าขวด อ้วนหลายลมกับสิบ่ได้
กูก็แล่นหาหมองลงอยู่ ปานเครื่องบินสิลงแล้วเนาะ
ว่าจะเขาต้มพักกินดีอยู่ดีแล้วเนาะมึง เงินส่งไปให้ลำให้เลี้ยงกินดีอยู่ดีเนาะ กินคักคักซูชินั่นน่ะ กินคักคักเนื้อย่างน่ะ
สูสีสักทีเนี่ยใส่มือละ200สิไปใส่ได้
มึงสิเศร้าเป็นกระเทยปะ
กูเศร้า
มึงสิเศร้าปะ
กูเศร้าปะเนี่ย เยอะวันกูแล้ว เจือนเจือนมันเป็นยังไงเนี่ยเจือน
สมบทบาทน้องไม่ใช่ เอาไม่ไป สมบทบาทเนาะมึงเนาะ เอาไปเอาสมบทบาทเนาะมึงเนาะ จะเด็ดโมโหหาย เจ็บใจหลายน้องไส้ลืม ซ้ำยังพาคนอื่น
มึงจะยิ้มเลย ล่ำมามึงจะล่ำไปแถวอ่ะ
ซ้ำยังพาคนอื่นมาขึ้นเสียงใสอายคือเป็นไห้แถมูสู มือนี่กูสิบอกให้หู้สิผูกมัดจัดการขืนปล่อยไปในงานย่านหมู่คนยันเยย
บ่มีผู้ใดเลยหรอกว่ามีแต่เจ้าล่ะ
เพราะกระเทยมันหนาด้านเคยไปเห็นอยู่ในงานกวนนาห้านหมอลำหมู่
กระเทยอยู่สายปล่อยเขามาเขาแท้ อีนี่แม่นอยู่บ่อยพัดอีอยู่แท้
กระเทยยุคนั้นเหมิดแล้ว
มันไปใส่ล่ะ
เปลี่ยนเป็นยุคใหม่แล้ว
กระเทยยุคนั้น
นาอูทู่คือเปียดเป้าสังหาเดาอย่างโช
นี่แม่บอกว่า
โอ้20 กว่าปี แว่นตากระใส
เอามันธรรมดาสายตาก็ดี
แถวกะออก
เดี๋ยวนี้เห็นหีไปซี่เล่นล่ะ
ซีดเข้าไปดูดูปรากฏนั่นน่ะ
มันธรรมดาคนหาอยู่หากิน
เบียดกันก็ปากปรากฏ
มันธรรมดาเลยเบ็ดคอเบ็ดขัดดึงเข้ามา
นั่นละก็แขวมึงสูบออกชุดกันก่อน
มันต้องมาวันเลยไอ้บุญจันทร์โอ้ไอ้ อาจารย์เด็ก
พ่อกะเทยมันหนาด้านเคยไปเห็นอยู่ในงานกวนนาห้านหมอลำหมูนาอูทู่คือเป็ดเป้าสังหาเดาอย่างโช
จำไปเลยค่ะเจ้าคือจังสันนะแต่เธอนี่พี่น้องคนกระสนทุกเมื่อนี่เขานั่งรับหมดแล้วเจ้าสิมาใส่คำนี้มันเป็นไปบ่ได้
สันดานภาคปวดโท มึงว่ามันหยังมึงว่ามันหยังนั่นเอา
อันนี้เกิดพระเอก เกิดพระเอกมาแล้วมันโตห่างเลยมันลืมไป
เออ
เสียงมาแล้ว
เวลามันหน่อยเป้าเป้า
เอาว่ายังไงบ้าง
เรียกแยกก่อนเขาจะอุ้มลูกตามเมียเราเด้อ
พี่น้องเอ้ย ล่ำบ่ท่านถึงโผงเวลาลงผัดมาไหล
บ่
บ่อยาก
บ่อยากไก่พี่น้องเวลานั้นผดวนมาพบกับฉากต่อไป
อะไรบ่อะไร ลำบ่ทันได้ถึงผงเวลาบ่ทันได้ลงเราก็บ่ได้ไล่
ไปเอาหนีฉากเข้า
เห็นบ่ลูกเขาหุ่นเตรียมแล้ว
มาฉากเข้าหนี
ตามเมีย อุ้มลูกตามเมียขึ้นขี้เลย